มาดูเรื่องนี้น่ารักมาก คือตอนแรกพี่นึกว่า AI พี่นึกว่าคนทำ
อืม
AI พี่บอกไปเช็คกันดีๆนะ ว่า AI หรือเปล่า แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามที มันแสดงให้เห็นถึงความรัก ความสามัคคีของชนในชาติ เพราะฉะนั้นคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งนั้น ไม่ต้องเรียกร้องหาความสามัคคี
เขาสามัคคีกันอยู่แล้ว
พวกเราสามัคคีกันอยู่แล้ว เราต่างหากที่ไม่รักคุณ
เขารักกันทุกคนยกเว้นเขาไม่รักคุณกับพ่อคุณ
ใช่เพราะคุณกับพ่อคุณคือต้นเหตุที่ทำให้เรามีปัญหาในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะไปดูเซ็นทรัลเวิลด์ก่อนเซ็นทรัลเวิลด์นี่ใครผ่านไปผ่านมาคงเห็นกันแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
กลางเมืองใช่ไหมจ๊ะเรายังไม่ได้เข้าเมืองไปดูเซ็นทรัลเวิลด์เลยเนาะภาพแรกเลยนะเบรก14นะจ๊ะคือเขาก็จะ ทำเขาเรียกอะไรนะ
เลเซอร์
จอ LED อ่ะ
อืม
ให้เป็นรูปธงชาติไทย
อืม
ซึ่งเขามีของเขาอยู่แล้วใช่ไหมเขาแค่เปลี่ยนเป็นธงชาติไทยนี่เซ็นทรัลเวิลด์ นะคะแล้วเซ็นทรัลพัฒนาแล้วเขาขึ้นไอเนี่ยจอยักษ์ใหญ่เลยนะ
อ่า
เซ็นทรัลพัฒนาขอส่งแรงใจให้กองทัพไทยในการปฏิบัติหน้าที่อย่างปลอดภัย ถัดไปเซ็นทรัลอุดรจ้ะนี่อันนี้
คือทั้ง
เซ็นทรัลพัฒนาประกาศที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เลยแล้วก็เป็นรูปหัวใจ
ก็คือทั้งเครือเซ็นทรัลหมดเลยนะอ่า
ทั้งหมดเลยเซ็นทรัลนี่โห ร่วมแรงร่วมใจมากไปที่เซ็นทรัลอุดรธานีจ้ะนี่จ้ะฉันอีสานจ้า
อืม
ฉันก็ธงไตรรงค์จ้าเซ็นทรัลเวสเกตนะคะกลับมาที่กรุงเทพก่อนเซ็นทรัลเวสเกต เซ็นทรัลเวสเกตนี่จ้าธงไตรรงค์จ้าเซ็นทรัลพัทยาก็เอาเขาด้วยจ้าเซ็นทรัลพัทยาจ้าธงไตรรงค์จ้าเซ็นทรัลจันทบุรีจ้าตราดไงจันทบุรีตราดไงเซ็นทรัลจันทบุรี
กองกำลังบูรพาอ่า
กองกำลังบุรพาเซ็นทรัลแบบมันก็ไม่ได้เรียงจังหวัดกันเลยเนาะเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะจ้ากลับมาที่แจ้งวัฒนะเซ็นทรัลแจ้งเป็นอย่างนี้จ้าจอเล็กทุกจอเป็นธงชาติไทยหมดจ้า
อ่า
เซ็นทรัลศรีราชาจ้านี่เซ็นทรัลศรีราชาเป็นไงล่ะ
เออสวยสวยอืม
เซ็นทรัลศรีราชา เซ็นทรัลนครศรีธรรมราชจ้า ลงใต้แล้วไปเชียงใหม่จ้ามึงจะกระโดดอย่างนี้สิเซ็นทรัลเชียงใหม่จ้า เซ็นทรัลเชียงใหม่นะจ๊ะเซ็นทรัลสมุยลงใต้อีกเซ็นทรัลสมุยจ้า
ลงใต้อีกแล้วอ่า อ่า
จากนั้นไปมากรุงเทพเซ็นทรัลนนทบุรีจ้านี่เวสต์ฟิลด์เป็นไงเซ็นทรัลพระราม2ธงชาติเซ็นทรัลรามอินทรา นี่ เซ็นทรั
อีสต์วิว
ลอีสต์วิล
อืม
นี่อีสต์วิลเซ็นทรัลหาดใหญ่ ทีหลังเรียงนะเรียงนะเรียงนะเซ็นทรัลหาดใหญ่เซ็นทรัลลำปาง จ้า เซ็นทรัลนครปฐมนี่ เซ็นทรัลขอนแก่นนี่
อ่า
เซ็นทรัลเอสพนาดเอสพนาดจ้ะเอสพนาดอ๋อเอสพนาด สะพานพระราม8จ้ะ นี่สะพานพระราม 8 นี่
อ่าสวยสวยนะสวย
ตึกใบหยกจ้ะตึกใบหยกนี่เขาติดเขาอยู่แล้วตลอดเวลาจ้ะ เนี่ยนะคะอันนี้คือตอนนี้ตึกต่างๆก็เริ่มติดไฟเป็นธงชาติไทยเพื่อรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวสามัคคีคือพลังตั้งมั่นนะคะคือนักการเมืองที่ไม่มีประโยชน์ต้องหยุดถ้ารู้ว่าตัวเองไม่มีประโยชน์ต้องหยุดอย่างที่พี่บอกอะขยะบางชิ้นเนี่ยมันยังมีประโยชน์สักกว่าเมื่อนำไปรีไซเคิลแต่นักการเมืองบางคนเนี่ยรีไซเคิลก็ไม่ได้คือรีอะไรมันก็ไม่ได้แล้วอะต้องหยุด
ค่ะ อืม
คือหยุดสร้างความเดือดร้อนด้วยการไม่ไปที่ศูนย์พักพิงเพื่อสร้างภาพ
อืม เกะกะเขาชัดเจ้าหน้าที่ต้องมาดูแลมาอะไร
ไม่ก็ต้องเอานักข่าวไปด้วยไงแล้วนักข่าวไปรายงานปุ๊บเนี่ยรู้เลยจุดอยู่ไหนและอีนายกที่โง่เนี่ยนะต้องลาออกได้แล้วนะเพราะไม่นั้นวันที่2แกตายอย่างเขียดแน่
เออ อ่า
ที่บอกไปเขียนอะ
ไปโพสต์แล้วก็เขียนระบุตำแหน่ง ว่าศูนย์พักพิงจังหวัดสุรินทร์ที่
คือไม่โง่ทำไม่ได้นะน้อง
เออ แล้วก็โหคนเข้าไปด่ากันเต็มเลย
ทัวร์แม่งลงอุ๊งอิ๊งแบบตายอ่ะ คือมึงต้องตายนี่เสร็จนี่พัทยาซิตี้จ้าป้ายเมืองพัทยา
อ่า
นี่มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้บ้านฉันหมู่บ้านฉันติดธงไตรรงค์กับธงพปลธงพระเจ้าอยู่หัวโหหลายหลังนะบ้านฉันหลายหลังนะ
ฮะ
เดี๋ยววันนี้ฉันว่าฉันต้องไปซื้อที่ติดใหม่มันต้องให้ใหญ่อลาอลามนี่มันต้องอย่างนี้แล้วถึงสะท้อนน้ำถูกไหม
เออ
เป็นธงชาติไทยเลยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ นี่ที่ไหนจ๊ะ พัทยา คนไทยต้องรักกันอย่าเห็นนักการเมืองดีกว่าเรานักการเมืองไม่ใช่พ่อแม่เราถ้านักการเมืองมันไม่ดีหานักการเมืองใหม่ และอย่าปล่อยให้ใครมาครอบงำเห็นนะเห็นน้ำพระทัยในหลวงไหมล่ะ ยังร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราอ่ะ แต่ไอ้นักการเมืองมันร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราไหมอ่ะ
มันไปเยี่ยมศูนย์อพยพยังไปให้เขาร้อง
มัน
Happy Birthday เลย
เฮียอันนี้เฮียมากน้องแล้วคนต่างจังหวัดน่ะเมื่อกี้พี่ยังพูดกับมอลลี่เลยว่าคนต่างจังหวัดเขาไม่ได้ร้องเพลง
เออ
Happy Birthday กันเหมือนคนชายแดนนะเขาว่าคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง
อ่าอ่า อ่าอายุมั่นขวัญยืนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อะไร นี่ให้เพื่อนร้องเพลงเปาะแปะเปาะแปะแล้วมึง
อ่ะ มาจะเกิดจริงมาเกิดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่